ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้อง พบกับเจ้ศรีตอนเช้าๆ มื้อนี้ ว้าย ปวดกระโต เกือบตายพี่น้องเอ้ย เจ็บเบิดคิงนี่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่อีกแล้วค่ะ สิไปสู่อันหญิงเจี๊ยบ แล้วก็ไปสู่อำมาลาที่ว่ากันเมื่อวาน สิไปบ้านพอลลาพี่น้องเอ้ย สิไปงัดมันนำเพิ่นจักหน่อย แล้วก็สิพากันไปงมกระแป้งเลย เรื่องของเรื่อง สิไปอันงมกระแป้งมาไว้ใส่อันตำบักหุ่งบัดมื้ออัน เพิ่นสิแห่ต้น แห่อันนี้ แห่ผ้าป่าของนางนี่แหละพี่น้องเอ้ย ติดตามไปเบิ่งนำกันค่ะ สิมีผู้ใดแหน่ไปนำมื้อนี้ ลงไปสู่หญิงเจี๊ยบก่อน บ่ฮู้ว่านางแล้วหรือบ่คะ หรือว่าจังใด
หม้อที่สองจ้ะ
เสร็จแล้วเหรอ คือจังหวะโทรนำอยู่ว่อนๆ อยู่ก็เดียวว่าแล้วแหละ
เมื่อยขาก็สิหาแนวเฮ็ดแต่ว่า
โห แนวนั้นบ่
เบิ่งในห้วยเข่ามื้อน่ะนะ แข็งให้กับโคุยเดี๋ยวนี้
<laughs>
แล้วก็ติ๊กนะ
กูจนบ่ได้กินข้าวเช้า เอ้ย เนี่ย พอดีแหละ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เข่านะ เข่าน่ะนะงามงาม สิบ่อยฉันจะพัดในพัดเนี่ย
เป็นเม็ดสวยบ่คะ
โอ้
เนี่ยมันคือติดกันจ้ะ
อันนี้ตักใส่กระชามหนูเนาะ
นางยังเห็นข้าวผัดอยู่
ใส่ยังไปกินมันไม่ใส่กล่อง
อ๋อ เธอไปกินพอ
แม่
อันลงมานะกา
สวัสดีค่ะ นางเฒ่าเด้
ไปห้องน้ำอีกแล้วค่ะ อันลงมานะกา แต่งตัวแล้ว แล้วผัด
ไปห้องน้ำ
ปวดขี้ อีกแล้ว ปวดขี้แล้ว
ห้องน้ำฉันเหรอ
คือว่า
ฉันว่านะ กินตำแตงหลายแล้วนางท้องเสีย เออ เมื่อวานจะไปใช้กับเข้าห้องน้ำ จะไปใช้กับเข้าห้องน้ำ
กูก็ว่าอยู่ กูก็อุตส่าห์ กูบ่อยากถ่ายเลยนะ มา กูก็บ่ถ่าย กูก็บ่อยากเว้าแล้ว ค่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างค่ะพี่น้องค่ะ บ่เว้าก็อย่า เจ็บคอค่ะ ว่าแต่เรื่องเดิมๆ นะคะ มันก็เหมือนเดิม
ข้าวผัดเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ เฮ็ดข้าวผัดสิไปกินอยู่สวนพี่น้อง บอกให้ไว้เนี่ยเพื่อไปละกา ผู้นั่นผู้นี่
เนาะ ก็นั่นละ
ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมง
กูลงมากะ 8 โมงครึ่งเนาะ แล้วก็มันนะก็เป็นเข้าห้องน้ำกะประมาณ <laughs> ก็จะเอาหลายนะพี่น้อง ทำแต่ข้าวผัด
ตักข้าวใส่กะละมังมาผัดอีกหม้อหนึ่ง ไปพุ่นมันก็สิหลายคนใส่ข้าวซั่นน่ะ
สวนน่ะยังสวนเก่าน่ะบ่ สวนนางน้องหมอเก่าน่ะเนาะ บ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้ว
กูอุตส่าห์จนบ่กินฮอดข้าวความฟ้าวนะ
นี่เด้อพี่เธอ เธอแล้วเคยกินข้าวเลยนี่
เออ โอ้ย จะมาเจ็บหมดแต่ขา ขานี่
เดี๋ยวเอาฉันลูกเขาบอกคุณเช้านี่ชัวร์ เออ ฉันจะไปถ่ายวิวสวยๆ ตะเวนขึ้นนั่นนะคะ ลูก <laughs> แซ่คุณแน่นี่นะบวมเบิด เออ
มองขานี่
กินฮอดยาแก้ปวด
สองขานี่ยังมันกระดอกกระเดียแต่กลัวอีหำเลย เจ็บ ขอบคุณค่ะ โอ้ย เดี๋ยวว่าดีได้ปั่นเช้า กินนมไปละกล่องหนึ่ง กล่องที่สองนี่ อ่างทางใจพี่น้องมากินข้าวนำกันนะคะ
เพราะว่าสิอันนั้นไหม
ตอนนี้ก็ 9 โมง ตอนนี้ก็ 9 โมง
มียามองบ่คะ
สิบยัง
อีหยัง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นได้เอื้อย
แขน
นึกว่าเที่ยวเข้าแต่ห้องน้ำแล้วเจ็บดาก
มันอยากเละ
นั่นแหละแม่กินข้าว
มันกำลังขึ้น
กินตำแตงหลายติล่ะ เจ้าก็เจ็บท้อง
ข้าวผัดไปซะ
ไปกินปลาซะเนาะ
คือก็เจ็บแขน
แต่สิกินข้าวผัดกับนมนี่แหละค่ะ มื้อนี้กินข้าวผัดกับนมนะคะ
เธอจะอยู่ซื่อๆ ตักข้าวมาอีก ซ้ำนี่ เอาซ้ำ
โอ้ย เจ็บขา
มื้อนี้ฉันมาข้าวงามแท้ ข้าวงามว่า โอ้
ที่มันอันนั้นเมื่อวานน่ะ
แข็งป่านคุย
โอ้ <laughs> ก็ดีแต่ว่ามันแข็งเนาะ มันก็ดีแล้วว่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ พอดีเลยค่ะ ทีแรกว่าสิกินแต่นมกับไอ้
เป็นไร ถ้าเป็นเบาหวานนะเนี่ย ผ่านตายมากบอก
ข้าวผัดยังมาหวานตายห่ามันแท้ คันบ่เค็มก็หวานพี่น้อง สิว่าหวานอะไร ข้าวผัดนางอัมรานี่ มีรสเค็มกับรสหวานเด้อ มึงใส่
เอามาอีก มันหลายคน
มึงใส่จักโลน้ำตาลนะ มึงอย่าใส่น้ำตาลหลายหลาย
กูละปวดหัวเข่าเลยสูเอ้ย
เอาจานมาด้วยเจ๊ เฮาสิชิม
เฮ็ดนะบ่เฮ็ดนะคุณเฒ่า กระโดดกระดง
ห้ามมึงกลัวสิกินแซ่บๆ
เบิดแล้วก็ไปล้างให้ฉัน
หวานเยิ้มอย่าว่าได้หวานผงชูรส
บอกว่าฉันใส่ชูรสนิดเดียวข้าวผัด
มาใส่น้ำตาลก็ยังอึ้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 งยังว่าเลย
บ่เบิดดอกขนาดนี้แหละ เอาไปมาแล้วว่าได้กินหวานข้าวผัดอีกแล้ว
เอา
ผัดบางมื้อพอ
นี่ฉันเฮ็ดอันข้าวผัดอันปลาแดก นี่ใส่ปลาแดก
โอ้ย อย่าเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนหลายอีนี่
ข้าวผัดปลาเค็มน่ะมันก็แซ่บเลยเธอ
โย่ ปลาเค็มเฮ้ย
อันนี้มันปลาแดก
มันกินข้าวผัดปลาแดก
มันก็เค็มคือกัน
อีเน่ามึงเอ้ย แล้วแต่มึงสิ
แล้วแต่มึงสิบัญชาโลด กูหายาหม่องก่อน
แล้วแต่นิสัยและสันดานมึงละ เป็นกรรมเป็นเวรย้อนนะพี่น้องนะคะ ไปออกกำลังกาย ไปเฮ็ดกิจกรรมนี่ก็เจ็บเบิดจริง
น้ำเบิดบ่บุ
มากินซอยนี่ นี่ของหวานนี่ เร็วๆ หวานข้าวผัดนี่นะ อีเจ้าของมันบ่เห็นว่า เออ อยู่ จะใส่โพดใส่โพเห็นว่ากันเหรอ มันโลบ่คือใด มันมาตั้งใจ มาเด้อพี่น้อง มากินหวานข้าวผัด กินนำกันค่ะ กินบ่เบิดแล้วนี่มันหวาน
นี่มันยานวดอยู่นี่นะ
ยาอิหยังก็ใช่แล้วนะ ใช่แล้วก็นวด แล้วก็เป็นยานวดหมดนั่นแหละ
เจ็บ
เจ็บอยู่ท้อง ไปนวดอยู่แขน
เจ็บแขน
เนี่ยคือว่าเจ็บท้อง เจ็บท้องไปเช้า
พู้น เจ้าก็ไปขี่สองรอบเลย
โว้ย เต็มจานกูเลยอันขี้
กินก็ได้น่าว่า โอ้ย
ชิมข้าวผัดอำมาลากัน
กินน้ำห้าวอยู่นะ
อ้าว ไม่ได้ตักเลย
ตักก็เอาไว้หั่น ไว้ใส่กล่อง เฮากินบ่เบิดเลย
เป็นอะไร
ตอนโตโทรหาน่ะ ลงมาแล้วค่ะ 8 โมง 8 โมง 8 โมงครึ่งเนาะ พอเผื่อได้มาก็ 9 โมงค่ะ จักฉันเฮ็ดหยัง ฉันเข้าห้องน้ำอยู่
เสียงแต่ละคนมันคือหายบ่
ของเธอเลยหาย
เออ <laughs> เจ้าก็หายคือกัน
แม่นบ่ โอ้ย เจ็บมันในสวงนะก็พลิกคิงไปทางใดก็ โอ้ หากคือว่านอนน่ะ คือว่าบ่ได้เป็นหลับเป็นตื่น
เออ นอนบ่ค่อยหลับเลยเมื่อคืนนี้
นอนบ่อยากสนิท
บ่คือมื้อนั้นเนาะ
นอนหลับไปแล้วก็เสื่อไปแล้วก็ระแวงนำโทรศัพท์ มาจักโมงแล้ว บ่ ฮู้เมื่อขึ้นมา 7 โมง โอ้ย อีกจักหน่อย อีกจักหน่อยไป อีกจักหน่อยมา 8 โมง ฮะ
โทรหาเพิ่น 8 โมง
ลูกทั้งหงายบาดนี้ ข้าวก็บ่ได้กิน หวานอร่อยดี
ตักเบิดบ่ บ่ว่าไอ้เด็กน้อยก็มันหวานนะ เออ แบ่งไว้เนาะ
เออ เด็กน้อยเขามักหวานบ่
หาหมอ หมอมันบ่หวาน
โคมเข้าไป
กินนมอีกก็ กินนมลง
ก็ไปซื้อยาหม่องนะคะ ไปใส่ยาหม่องเมื่อคืนนี่ไข้แน่ได้
นี่นะ
ยาหม่องแล้วก็ยาดมแล้วสู้กันไปหาเฮ็ดกิจกรรมแบบนี้นะ ตาย กูน่ะเมื่อวานกูใจสิขาดให้ได้อีหลีอีหลอนี่
มาตีวันหนึ่งเขาเจ็บอีกเลย
ว้าว อีหลีจนเหี่ยวแตก
เมื่อวาน
มันเมื่อยแบบว่ามันบ่ได้ปวดได้หยัง มันไหลออกเอง โพดโพอีหยังคือจะแบบว่า ทำพอบัดคนเขาสิตายแล้วขี้แตกเหี่ยวเหี้ยนะ นี่คือสิแม่นจังซั่น
เออ
หายใจนะคือมันสิขาดนี่ แวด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 อยู่ นางกำลังผัดหม้อที่สองที่สามแล้วค่ะ อ่ะ ตอนนี้มันรสชาติจะเค็มหรือว่าจะหวานเหมือนเดิม
หม้อที่สองเจ้าค่ะ
นั่งเฮ็ดอยู่ในครัวผีปอบนั่น <laughs> ครัวน่ะก็ชื่อครัวผีปอบ
ผัดไทย ผัดไทย
นี่เบิดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ใส่หมูนิดหน่อย
ก็เอื้อยกินซอยกับเมิดอยู่นะคะ มันเท่าไรไปมั้ง
เจ๊ศรีเจ๊เจี๊ยบก็มาเลยแหละพี่น้องเอ้ย มาก็ได้กินข้าว อันข้าวผัด
ได้กินของหวานแล้วเนาะ
ได้กินของหวานข้าวผัด
อ๋อ ปงผ้าหวานแต่เช้าอะไร
หม้อตะกี้นี่เพิ่นว่าหวานเจ้าค่ะพี่น้อง
มันนี่เอามา
คนเป็นเบาหวานย่างตายตายมากค่ะ
แต่ว่า
ย่างผ่านตายมากนะคะ
แต่ว่าหม้อนี่อำมาลาสิเฮ็ดเข้มๆ บอกว่า <laughs> สิเฮ็ดสูตรของนางดัง สูตรดั้งเดิมของนางนี่เข้ม
ๆ สูตรของนางดั้งเดิมนี่แหละดีสุดแล้วนี่ตายไปแข็งก็โดน
นะ
10 ปีคือเก่า
บ่ต้องฉีด
บ่ต้องฉีดฟอร์มาลีนนี่แหละ
โอ้ย เจ็บแขนเด้
ใส่ไข่
มาตีมันนี่พะวาเปิด
สิตายย้อนอันติบอเล่อีกแล้วค่ะ นางเฒ่าก็ได้
อำเบิ่งเลยพุ่นน่ะ
นึกว่ามันจนไข่
มันไข่นั่นแหละ
นั่นแหละ นิสัยก็บ่เห็นจักหน่วย
เฮ้ย มาแล้วเกลือ ใส่เกลือลงไปก่อนเลยจ้ะ
ค่ะ ปลาแดกได้สาบ่ใส่
นางเฒ่ามันบ่แม่นแนว
<laughs> เอาข้าวผัดปลาเค็มกันยังมีหากว่า อันนี้ก็ข้าวผัดปลาแดก
ใส่เธอ ตามนิสัยและสันดานของเธอก็มาเค็มอยู่แล้ว
มันสิหอมเลยเธอ
จ้า หอมปลาแดก
ใส่ตอนๆ มันตัว
อุ้ย ตายสูมันใส่อีหลี
อ่ะ สักสิกินสิลองเบิ่งนี่ไง
เขาใส่ เขาก็ใส่ตอนมันแห้งๆ กว่า คันว่าข้าวผัดปลาแดกก็ได้ อันนี้ข้าวผัดน้ำปลาแดก นี่ก็แชะใส่กันแล้ววะ มันสิบ่เหนียวถ้วยบ่อีนี่ อ่ะ ปล่อยให้นางเฮ็ดตามนิสัยและสันดานของนางโลดค่ะพี่น้องค่ะ ไปคลิปนี้ก็จะพาบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจังติดตามไปบ้านพอลล่านำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ